สวัสดีนะคะทุกๆคน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับ Pattama mystyle Channel นะคะ วันนี้พามาดูสุสานนะคะ หลุมฝังศพนะคะ และวันนี้ก็เป็นวันเกิดของคุณพ่อสามีนะคะ ก็เลยซื้อดอกไม้มาให้ท่านนะคะ กว้างมากๆ ไปดูเลยค่ะ BM จอดอยู่พิงต้นไม้อยู่นะคะ BM Pattama นะคะ ไปซื้อกับข้าวแล้วก็แวะมาหาคุณพ่อ เป็นวันเกิดของท่านนะคะวันนี้ นี่ค่ะ ซื้อดอกกุหลาบสีแดงมาให้นะคะ Happy Birthday นะคะ Dad โอเคค่ะ ก็มี อันนี้พื้นที่ที่เหลือก็คือ เอาไว้ ฝังศพทั้งหมดเลยนะคะ ที่นี่กว้างมากค่ะ เรากำลังเดิน พื้นที่ว่างตรงนี้ก็จะเอาไว้ ฝังศพทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนด้านหน้า นี่เรากำลังเดินกลับไปทางด้านหน้านะคะ ด้านหน้าทางเข้านะคะ อันนี้ก็คือ ฝั่งนี้จะเป็นของ สมัย นานแล้วค่ะ อันนี้ ฝั่งด้านหน้าก็คือจะนานแล้ว ต้นไม้นี้ช่วงฤดูหนาวจะ ไม่ใช่ฤดูหนาวสิ มันจะมีดอกนะ ช่วงก่อนซัมเมอร์มันจะมีดอก อันนี้คือหลุมฝังเด็กน้อยนะคะ เด็กน้อย เด็กที่เสียชีวิตนะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นโซน ของเด็กก็จะอยู่ทางนี้ เด็กน้อยจะอยู่ด้านหน้าเลยค่ะ ดอกไม้สวยมาก โอเคค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆเท่านี้นะคะ กลับบ้านก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Pattama ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ